ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำไพ่ pick a card นะคะ วันนี้จะทำใน topic ว่า เขาจะบอกรักเราไหมนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็เลือก ไพ่ชุดที่ชอบนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ตัวนี้ แผ่นนี้นะคะ เป็นตัวแทนแล้วก็หินสีม่วงอเมทิสนะคะ เป็นภาพผู้หญิงถือ หัวใจนะคะ woman holding a heart นะคะ ก็เป็นภาพผู้หญิงถือหัวใจสีแดงๆนะคะ อันนี้ชุดที่1เนาะ ชุดที่2ค่ะก็จะเป็นภาพ Door to Romance นะคะ ประตูแห่งความสุข นะคะ ประตูแห่งความสุขเป็นหิน บุษราคำนะคะ แล้วก็ชุดที่3นะคะ เป็นไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็เป็นหินสีขาวคอสนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะคะ ก็ทำสมาธินะ นิ่งๆ แล้วก็เลือกไพ่ที่ชอบหรือหินสีที่ท่านชอบ อะไรที่ดึงดูดท่านมากที่สุด แล้วก็นึกถึงหน้าคนนั้นด้วยนะคะ ในหัวข้อว่า เขาจะบอกรักเราไหม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะ ไพ่พลังงานใบนี้นะคะ เป็นภาพผู้หญิงถือหัวใจสีแดงๆนะคะ แล้วก็หินอเมทิสนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นดูพลังงานไพ่นะคะ ว่าตอนนี้ เรื่องราวความรักของท่านนะคะ ความรู้สึกของท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ ท่านผู้ชมที่เลือกหินอเมทิสค่ะ อาจารย์ขอเปิดเรื่องราวของท่านก่อนนะ พลังงานบอกอะไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่นะคะ Energy ใบแรกเนาะ9เหรียญค่ะ ความโดดเดี่ยวเลย นะคะ ท่านรู้สึกว่าท่านเหงา ท่านเหงา ท่านอยาก มีเขาอยู่เคียงข้าง ท่านรู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะ เหมือนท่านกับเขา มีความขัดแย้งกันนะคะ 5ดาบ เหมือนมีพลังงานของความโกรธนะคะความโกรธความไม่พอใจนะคะราชินีพระจันทร์นะคะความเศร้าความทุกข์ความคิดถึง นะคะตัวท่านคิดถึงเขาแต่สาเหตุนะตอนนี้ดูนิ่งๆนะคะความสัมพันธ์นะ ดูนิ่งๆท่านเหมือนไม่เข้าใจเขาว่า ตกลงแล้ว คนคนนี้ นะคะ รู้สึกยังไงกับท่านกันแน่รักไหม ถ้ารัก ทำไมยังไม่มีความ เขาเรียกว่ากระตือรือร้นในการที่จะเข้าหาท่านได้มากกว่านี้นะคะดูแล้วยังเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเฉื่อยนะคะเพราะมีไพ่ราชินีพระจันทร์ กับไพ่ อัศวินไม้เนี่ยคู่กันนี่แปลว่าแทนที่จะเหมือน active มากกว่านี้กลายเป็น ไม่มีพลังงานของความ active เท่าที่ควรจะเป็นนะคะดูเฉยๆไปแล้วก็เหมือนไม่เข้าใจกัน หลายๆเรื่องในช่วงที่ผ่านมานะคะไพ่5ดาบน่าจะมีความ ขัดแย้งความโกรธความน้อยใจอยู่นะคะตัวท่านน้อยใจเขาอยู่มากมายเลยนะตอนนี้นะคะทีนี้เรามาดู คนนั้นของท่านผู้ชมด้วยนะเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้เขาได้ไพ่ Justice มีปัญหากันจริงๆนะคะไพ่ Tower เหมือนทะเลาะกันมีปัญหากันแบบ อาจจะบอกว่าถึงขั้นรุนแรงก็มีนะคะ เหมือนตัดสัมพันธ์กันอะไรประมาณนี้ไปบางคนก็บอกเลิกอะไรกันนะคะเหมือนเลิกกันไป อะไรประมาณนี้แต่แล้วไม่น่าจะขาดหรอกค่ะนะคะ อาจจะพูดด้วยอารมณ์นะคะตอนที่บอกเลิกอาจารย์มองนะ ไม่ว่าจะท่านบอกเลิกเขาหรือเขาบอกเลิกท่านน่ะนะบอกตัดสัมพันธ์กันแต่พูดด้วยอารมณ์ แต่พอผ่านช่วงเหตุการณ์ ช่วงนั้นไปนะคะจะมีความคิดถึงกันอย่างมากเลยไพ่10ไม้นะคะ4เหรียญ อยากเปิดใจอยากคุยอยากเข้าหาอยาก เหมือนมีเขาอยู่ในอ้อมกอด อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนท่านกับเขาจะมีความรู้สึก คิดถึงกันมากนะคะคือไพ่4เหรียญนี่จะเป็นการเหมือนใช้กุญแจเปิดหีบเงินน่ะ ถ้าแปลความรักก็คือการเปิดใจคุยกันการมีความรู้สึกแบบห่วงหวงรักมากหึงมากก็ได้นะคะไพ่อย่างเงี้ยนะคะแต่เขาค่อนข้างจะปากแข็งนะคะเพราะเป็นคนอีโก้สูงเป็นคนที่ปากกับใจอาจจะไม่ค่อยตรงกันคือรักก็พูดรักไม่เป็นน่ะอะไรประมาณนี้คนคนนี้นะคะถึงทำให้ท่านกับเขาเหมือน ไม่เข้าใจกันก็ด้วยความที่ มีความรู้สึกอะไรก็ไม่บอกอะไรประมาณนี้ทำให้ท่านน้อยใจอาจารย์มองคนที่ เลือกไพ่ชุดที่1เห็นหินอเมทิสหรือไพ่พลังงานผู้หญิงถือรูปหัวใจเนี่ย เป็น action แบบนี้นะคะเรามาดูต่อนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะท่านกับเขาเนี่ย เป็นไพ่7ไม้นะคะเป็นไพ่1ดาบ เป็นไพ่พระสังฆราช แล้วก็เป็นไพ่ชาริออตเรื่องราวก็ยังต้องดำเนินแบบไปเรื่อยๆเฉยๆ มีเขาเรียกว่ามีช่วงที่แบบเหมือนอยากเข้าหาบ้างแต่แล้วก็เฉื่อยลงไปมีความมุ่งมั่นอยากจะพิชิตอยากจะบอกอยากจะกล่าวจะคุยแต่แล้วก็ไม่ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเขา ไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาเองก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องในแง่ของความ มั่นคงอาจารย์มองนะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเขาอาจจะต้องการ ชีวิตที่มั่นคงกว่านี้มีความเติบโตก้าวหน้าในชีวิตมากกว่านี้พร้อมที่จะดูแลปกป้องคุณได้พร้อมที่จะแบบ เจ็ดไม้เท้าเวลามีปัญหาเขาจะต้องคอยปกป้องคุณนะเขาจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าได้การยอมรับจากคนอื่นอะไรประมาณนี้เหมือนเขาต้องการความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในมุมมองของคนอื่นที่มองเขาแล้วเขาภาคภูมิใจ ในตัวตนของเขาก่อนเนี่ยนะคะเหมือนเขายังแบบก้ำกึ่งอาจารย์มองเหมือนเขายังไม่ได้จะกล้าจะ บอกหรือรักหรือสารภาพรักอะไรในช่วงที่ใกล้นี้นะคะ ค่ะแล้วเรามาเปิดต่อถึงแม้ว่าใช่ช่วงนี้เขายังไม่พูดแล้วเขามีโอกาสไหม ในที่สุดแล้วเขามีโอกาสจะเปิดความในใจและบอกรักท่านผู้ชมบ้างไหมเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ คนคนนี้นะคะท่านผู้ชมที่เลือกหินสีม่วงมาลุ้นกันนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะเปิดปากบอกรักคุณไหม บอกไหมเอ่ยอ่ะเป็นไพ่สามไม้นะคะมาลุ้นกันนะคะมีสามถ้วย มี The Hermit มีไพ่ The Star อุ้ยทำไมพูดแบบเขาเรียกว่าปากเขาเรียกว่า อะไรอะปากหนักเหรอ จริงคนนี้พูด เอื้อนเอ่ยคำ อะไรออกมาสักอย่างนี่เหมือนมันพูดไม่ออกอะตัวเขาอะนะคะอาจารย์มองพอมีไพ่สามถ้วยแน่นอนเขารักจริงๆอะแต่ด้วยที่ว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าแสดงออก อาจจะกลัวว่าพอบอกไปแล้วคุณจะรับรักหรือไมตรีเขาจริงหรือเปล่าเขาจะหน้าแตกหรือเปล่าก็ได้นะคนคนนี้ เขาก็เหมือนไม่แน่ใจหรือว่า สถานะทางสังคมอะ The Hermit น่ะ เขาอาจจะด้อยกว่าคุณไหม นะคะเขาเลยยังไม่กล้าบอกทั้งที่เขาก็รักคุณเหมือนที่ไพ่บอกอะเขาต้องการความมั่นคงก่อนนะอาจารย์มองคนคนนี้อาจจะรอสักระยะนะคะว่าให้เขาแบบเติบโตในสายงานมีความมั่นคงมากกว่านี้ยังไงเขาก็บอก เพียงแต่ณตอนนี้ยังไม่กล้าบอกอาจารย์บอกงี้นะคะเพราะว่าสามถ้วยแปลว่ารัก อยากพูดอยากคุยแต่เขาก็มองอนาคตค่อนข้างเยอะและตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะ มีใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตจริงๆเป็นคนรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาไม่มีความพร้อมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูความในใจเขาต่อนะคะ ถ้าเขาบอกได้เขาอยากจะบอกอะไร ท่านผู้ชมนะเหมือนเขาไม่กล้าบอกอ่ะเขาไม่กล้าบอกรักแต่ถ้าเขาบอกได้อ่ะในใจเขาอยากจะบอกอะไรนะคะดูไพ่ฟังใจนะคะไพ่ฟังใจเปิดออกมา เนี่ยเห็นไหมคะเขารักอ่ะเขาอยากให้ดอกกุหลาบอยากได้หัวใจคุณมาครอบครองแล้วก็อยากให้ใจเขากับคุณแน่นอน แค่หลับตาคุณก็จะเห็นว่า เขารักคุณอย่างล้นเหลือเลยอ่ะไพ่ใบนี้นะคะขออีกใบนะคะ นะคะเป็นภาพเห็นไหมกระเป๋าเป้เขามีภาพ หญิงชายคู่กันน่ะ นะคะ เขาก็มองว่าอยากเดินไปด้วยกันกับท่านนี่แหละมีขออีกใบนะคะความในใจเขาอยากบอกรักอยากมีท่านอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะเดินหน้าเนี่ยค่ะผจญภัยชีวิตอะไรไปด้วยกันน่ะ มีท่านแล้วทำให้เขาแบบมีความสุขนะคะมีความกระฉับกระเฉงเหมือนม้าเหล็กเนี่ย นี่คือความรู้สึกของเขาถ้าเขาพูดได้เขาอยากจะบอกอย่างนี้ ขอไพ่ Romance Angel อีกครั้งนะคะว่าเขารักคุณขนาดไหน นะ คนไม่กล้าบอกนี่แหละมันเหมือนเราทำให้คนเราเข้าใจกันผิดได้เนาะว่าตกลงแล้วรักหรือไม่รัก รักก็ต้องบอกว่ารักนะคะจะได้เข้าใจกันนะเนี่ยไม่ยอมบอกเนี่ย นะคะ makes the effort เนี่ยเห็นไหมคะโอเคแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เลือกชุดที่1อาจารย์มองคุณรอไปเลยนะคะเขากำลังพยายามอยู่อาจจะพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมแล้วก็ยอมรับในที่สุดคุณก็ยอมรับเขาแล้วเขาจะต้องบอกรัก ในอนาคตเพราะเขาก็ต้องฝันไว้ในการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่กับคุณค่ะไพ่ใบนี้ถึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะโอเคค่ะขอให้ท่านผู้ชมที่เลือกหินอเมทิสไพ่ชุดที่1ภาพผู้หญิงถือหัวใจเนี่ยคุณจะได้ใจเข้าไปครองนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่2หินบุษราคัมนะคะ ไพ่ประตูความสุขนะคะ ประตูความสุขแล้วก็เป็นไพ่ชุดนี้นะคะโอเคค่ะเราจะมาเริ่มดูกันนะคะ พลังงานไพ่ชุดนี้นะคะได้ไพ่ประตูแห่งความสุขแล้วก็หินบุษราคัม โอเคค่ะไพ่จะเปิด ดวงท่านดวง ตอนนี้สถานการณ์ความรักของท่านเป็นยังไงกันอยู่นะคะ ได้ไพ่ The Moon ความคลุมเครือว้าว ค่อนข้างเป็นปัญหาแล้วมีไพ่ Tower ด้วย มีไพ่ The World มีไพ่อัศวินถ้วย ค่ะลีลาตอนนี้ชีวิต ความรักของท่านเป็นยังไงตอนนี้ รู้สึกมันมืดมนจังเลยนะไพ่ The Moon มันทุกข์มันเศร้าเนาะไพ่ The Tower เพิ่งทะเลาะกันเพิ่งตัดความสัมพันธ์กันเหมือนกันค่ะไพ่ชุดนี้เนาะเหมือนเพิ่งจบนะคะไพ่ The World นะคะการบอกจบบอกยุติความรักนะคะแต่ก็ยังมีไพ่ อัศวินถ้วยยังแอบรอนะคะ <laughs> ถึงแม้จะบอก ตัดความสัมพันธ์ไปแล้วแต่ก็ยังแอบรอแอบว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องกลับมาง้ออยู่นะเนี่ยนะคะ ทั้งท่านและเขาแหละแอบหวังลึกๆว่านะต้องกลับมาคุยดิต้องกลับมาง้อสิอะไรอย่างเงี้ย นะคะทะเลาะกันไปบอกตัดกันไปแต่แล้วก็ยังแอบหวังแอบรอนะคะไพ่จะขึ้นประมาณนี้โอเคค่ะเรามาดูต่อว่า ตัวท่านเป็นยังไงคิดยังไงกับคนคนนี้อยู่นะคะ ตัวท่านเหรอท่านเจ็บปวดอะไรบางอย่างเนี่ยเขาทำอะไรให้ท่านเสียใจ นะคะไพ่7เหรียญนะเป็นภาพคนใช้เล็บตัวเองหยิกไปที่เนื้อตัวเองเป็นแผลซิบๆเลยเนี่ยเลือดไหลซิบๆเป็นแผลเล็กๆนะคะเหมือนรู้สึกอาการเจ็บปวดนะคะ ปัญหาเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นความแบบ ที่เขาไปคุยกับคนเก่าเขาหรือเปล่าเนี่ยนะคะมี6ถ้วยมีราชินีดาบมี Emperor นะคะเหมือน ไม่เข้าใจหรือโกรธกันเพราะว่าเขาคนนั้นกลับไปคุยกับเพื่อนเก่าคนรักเก่าก็ได้นะคะจริงๆแล้วเขากลับไปคุยกันเพราะอะไรนะบางทีคุณอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์ขยายความต่อนะ เขากลับไปคุยกับคนเก่าเพราะอะไรนะคะเป็นไพ่10เหรียญ5ถ้วยอ๋อคนเก่าเขาอาจจะมีเรื่องของ ความเดือดร้อนเรื่องการเงินโน่นนี่นั่นมาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือนะ อาจารย์มองเป็นประเด็นนี้แล้วทำให้ คุณนะเข้าใจผิดเขานะเขาไม่ได้แปลว่าเขากลับไปคืนดีกันแต่เขาอาจจะช่วยเหลือคนรักเก่าเขาเพราะคนรักเก่าเดือดร้อนอาจจะเป็นเรื่องเงิน นะคะขอความช่วยเหลือมาอะไรประมาณนี้นะไพ่จะเป็นประมาณนี้นะคะที่เป็นปัญหาอยู่ทีนี้ มาดูนะคะว่าแล้วเขาคิดยังไงจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ เป็นไพ่แปดดาบนะคะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่พลังงานธาตุไฟก็จริงแต่ไพ่ใบนี้อยู่นิ่งกับที่นะ ยิ่งมีไพ่ ราชินีพระจันทร์ The High Priestess เข้ามานี่แปลว่าการรอท่านนะ รอคอยท่านแบบทุกข์แบบเศร้าอยู่ แปดดาบนะ รอว่าเมื่อไหร่ท่านจะทักกลับมาก่อนอะไรประมาณนี้สามเหรียญ เนี่ยนั่งชะเง้อมองออกไปที่หน้าต่างเนี่ยนะคะ มองดูท่านนั่นแหละ นะว่าเมื่อไหร่ท่านจะใจอ่อนกลับมาหาเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนเขารออยู่แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะคะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงแล้วเขาจะได้บอกรักท่านไหมเอาเราดูหัวข้อที่เราตั้งขึ้นมาว่าคนคนนี้ เป็นปัญหากันอยู่เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยจะได้กลับมาบอกรักท่านไหม เขาจะได้กลับมาบอกรักท่านไหมเป็นปัญหากันอยู่นะคะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune อ๋อกลับมาเลยค่ะเป็นไพ่กงล้อนะกงล้อการหมุนกลับของชะตาชีวิตนะคะไพ่พระสังฆราช นะคะเพราะท่านเนี่ยเป็นคู่กันอยู่แล้วล่ะเนี่ยไพ่พระนะคะทำบุญร่วมชาติกันมาอยู่แล้วนะคะห้ามมิเท้าต่อให้จะทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันไปนะคะไพ่ชำร้านนะคะแปลว่าการปองดองการ ปรับความเข้าใจการปรับสมดุลจากที่เนี่ยทะเลาะกันขัดแย้ง มีปัญหากันอะไรประมาณนี้ในที่สุดเขาก็จะกลับมานะคะกลับมาแล้วบอกรักไหม ขอลุ้นนะคะกลับมาแล้วบอกรักไหมอยากได้คำว่ารักเนี่ยเขาจะบอกไหมเอ่ยนะคะ คนที่เลือกหินบุษราคำนึกถึงคนนั้นเลยนะคะมาลุ้นกันแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกรักท่านไหม บอกรักท่านไหมว้าวได้ไพ่สามถ้วยนะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ เขาบอกรักท่านไหมได้ไพ่หกไม้ค่ะ ได้ไพ่เดทนะคะขออีกใบนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยโอเค บอกรักแน่นอนสำหรับชุดหินบุษราคำอุ้ยประตูแห่งความสุขเปิดแล้วค่ะท่าน ไพ่เดทเนี่ยไม่ได้แปลเสียนะมันแปลว่าการจบปัญหาต่างๆนานาเนี่ย ขอให้แบบ เคลียร์ปัญหาเก่าๆอย่าเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ที่ค้างคาใจนะเขาก็จะบอกอย่างนั้นแล้วเขาก็จะบอกว่าหนึ่งถ้วยท่านคือ หญิงในดวงใจอ่ะ คือหัวใจของเขาแน่นอนคือคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ3ถ้วยความรักแบบล้นเหลือเลยนะคะ6ไม้จะนานแค่ไหน นะคะก็จะรอกันและกันเป็นของกันและกันแน่นอนสำหรับชุดนี้ค่ะเรามาดูความในใจเขาอีกจากไพ่ฟังใจนะ นอกจากเขาจะบอกรักแล้วในใจเขายังอยากจะบอกหรืออยากจะ พูดอะไรกับท่านอีกนะ เขาอยากจะบอกอะไรอีกนอกจากบอกรักแล้วอยากจะบอกข้อความอะไร กับท่านผู้ชมนะ เขาบอกว่าเงินนะมีไหมแต่ไม่ได้แปลแบบอย่างนั้นนะคะ แล้วก็แค่หลับตานะคะ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ถ้าแปลภาพรวมกันเนี่ยเขามองว่าที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาอยากจะหาเงินเยอะๆนะคะ อยากมีเงินเนี่ยอยากมีเงินแล้วทำให้ท่านมีความสุขแค่ท่านหลับตาท่านก็จะเห็นความสุขที่เขาเติมเต็มให้ท่านอาจจะพาท่านไปเที่ยวไปล่องเรือนะคะ ล่องเรือไปไหนอ่ะไปเที่ยวอัมพวาหรือไปเที่ยว ชายทะเลที่ไหนก็ได้นะคะเป็นภาพคน นั่งเรือลอยลำอยู่ในน่านน้ำอ่ะนะคะไพ่ The Fool นะคะไพ่ใบนี้นะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่า เขาเนี่ย <coughs> ขอประทานโทษค่ะเขาอ่ะนะพร้อมที่จะ support ดูแลพร้อมที่จะมีเงิน ทำให้ท่านมีความสุขปนเปื้อท่านได้ไม่ให้ท่านลำบากนั่นเองเนี่ยความสุขเห็นไหมหัวใจที่เขาจะให้ดอกไม้เนาะโอเคมากเลยค่ะขอเพิ่มจากไพ่ Romance Angel นะ เขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกจากไพ่นางฟ้านะคะเขาจะบอกว่า this could be the one ท่านเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาเสมอมานะคะ แม้ว่าจะมีสุขทุกข์ คะเข้ากันไปช่วงที่คบหาดูใจกันนะคะก็มีความขัดแย้งบ้างแต่แล้วพลังงานต่างๆที่มันเป็นปัญหากันอ่ะมันจะถูกจบเหมือนที่ไพ่ที่อาจารย์อ่านไปเมื่อกี้ไพ่เดทก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างแล้วเขาก็จะบอกรักท่าน แล้วจะบอกเลยว่าท่านคือหนึ่งเดียวในหัวใจที่เขาเลือกแล้ว ใช่เลยท่านนี่แหละนะ only one ก็ได้นะคะ This could be the one เป็นคนเดียวในใจเขาตลอดไปนะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เลือกชุดที่2หินบุษราคัมเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่3นะคะหินสีขาวนะคะแล้วก็ไพ่ The Sun เป็นไพ่นำ ดวงท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอตั้งไว้ตรงนี้นะคะเป็นไพ่พลังงาน The Sun เรามาดูเรื่องราวของท่านนะตอนนี้พลังงานไพ่ของท่านบอกเรื่องราวอะไรนะคะ ไพ่บอกเรื่องราวอะไร เกี่ยวกับความรักของท่านเนี่ย ไพ่บอกอะไรนะคะ ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่7ถ้วย ได้ไพ่6เหรียญ ได้ไพ่6ถ้วยไพ่จะบอกว่าคนคนนั้นกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าถ้าอยู่ต่างประเทศถ้าเหาะได้เหาะมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ภาพคนเหาะ <laughs> ภาพลอยอยู่กลางอากาศเล่นว่าวเนาะอันเนี้ยนะเด็กน้อยกำลังเล่นว่าวถ้าแปลความรักก็คือ ถ้าเหาะได้เหาะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใจเขามาถึงแล้วเนี่ยไพ่บอกเลยว่าคนคนนี้คิดถึงท่านมากนะคะ หมายเลข6ชนกัน2ใบนะท่านอาจจะเป็น อดีตรักกันมากๆอาจจะเคยเป็นเพื่อนเก่ากันเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน มัธยม หรือ เรียนมหาลัยหรือเคยทำงานร่วมกันเคยฝึกงานตอนสมัยเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยความรักนี่มาราธอนมาก นะคะเขาคิดถึงเขา ต่อให้เขายุ่งขนาดไหนอยู่ตอนเนี้ย นะคะ เขาก็ต้องติดต่อมาถ้าเขาอยู่ทางไกลนะคะเพราะไพ่ขี่ม้าอาจจะอยู่ต่างประเทศช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่เดินทางไม่ได้เขาก็จะต้องส่ง ไลน์ส่ง เมสเสจส่งข้อมูลกลับมาเร็วๆนี้นะคะนี่ก็คือลีลาไพ่พลังงานไพ่บอกนะคะ ค่ะเรามาดู จิตใจของท่านบ้างท่านเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ นะคะ ท่านก็คิดถึงเขาอะนะคะอยากส่งข้อความไปหาเขาเหมือนกันกำลังนั่งเขียน หนังสือ กำลังส่ง ข้อความไปหาเขานะเนี่ย ไม่รู้แหละนะคะไพ่เป็นลักษณะการเขียน จดหมายแต่สมัยทุกวันนี้เขาไม่เขียนจดหมายกันแล้วอะเนาะก็ต้องบอกว่าท่าน อยากส่งข้อความไปหาเขาแต่ท่านเหมือนก็แค่คิดแต่ก็ไม่ทำอะเหมือนยังน้อยใจเขาอยู่เลยอะนะคะเป็นไพ่ราชินีดาบ2ดาบก็คือการบล็อกความคิดของตัวเอง3ดาบก็อาจจะยังโกรธเขาอาจจะทำให้ท่านเสียใจนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเขา คุยกับคนอื่นนะคะทำให้ท่านรู้สึกแบบเสียใจผิดหวังอยู่แต่ท่านก็ยังคิดว่า ท่านยังรอนะยังรอการปรับความเข้าใจเพราะไพ่ใบนี้แหละแต่ท่านบอกว่าท่านจะไม่คุยก่อน จะไม่ทักไปก่อนต้องให้เขาทักกลับมาเองอะไรประมาณนี้ เรามาเปิดดวงเขาบ้างนะคะว่า คนคนนี้เขาจะทักกลับมาไหมแล้วเขาจะบอกรักท่านไหมในหัวข้อ ที่อาจารย์ตั้งไว้นะโอเคเขาจะทักกลับมาและก็จะได้บอกรักท่านไหมเป็นไพ่ The Hermit ว้าวเป็นไพ่สองถ้วยเลยค่ะ เป็นไพ่ราชาไม้โอเคแน่นอนค่ะ ทักกลับมาแน่นอนตอนนี้คิดถึงมากรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวในหัวใจเนี่ยเห็นไหมคิดถึงความรัก นะคะคิดถึงช่วงที่เคยมีความสุขถ้าเขายังไม่เคยบอกรักถ้าเขาแค่การแสดง บางทีความรักบางคนก็ไม่บอกรักกันก็มีนะคะอย่างอาจารย์ดูดวงมาหลายดวง นะบางทีก็เหมือนมีลีลาของความรักทางกายภาพ แต่ทางความรู้สึกในแง่แบบ การแสดงออกการพูดเนี่ย วลีงดงามของคำว่ารักยังไม่ได้ออกจากปากผู้ชายคนนี้ก็มีหรือออกจากปากผู้หญิงคนนี้ก็มีแต่กายภาพเหมือนแสดงความสุขความมีกันและกันแต่ทางกายแสดงแต่ทางใจหรือทางคำพูดยังไม่มีเนี่ย ต่อไปเนี่ยเขาจะพูดมี action ขึ้นมาแล้ว นะคะคนคนนี้ นะคะอาจารย์มองว่าเขาจะต้องบอกรักท่านแน่นอนนะคะ เนี่ยเขาจะเข้มแข็งจะกล้าพูดละนะบอกความในใจ มีความซื่อสัตย์จริงใจต่อท่านแล้วก็ อาจจะบอกว่ารักมานานแล้วนะคะ และอยากจะพาท่านไปแนะนำกับผู้หลักผู้ใหญ่นะไพ่ขึ้นไพ่พระสังฆราชนะคะเนี่ย เห็นไหมคะบอกรัก ตรงกันมากเลยนะคะเนี่ย แน่นอนค่ะท่านจะสมหวังแน่นอนนะถ้าเป็นอย่างนี้นะอะไรก็ตามที่เคยบาดหมางนะคะ จะต้องเคลียร์ได้และจบลงไปนะคะ จะต้องเคลียร์ได้และจบลงไปในสิ่งที่เคยเข้าใจกันผิด ว้าว The Sun 2ใบโชคดีแล้วล่ะค่ะท่านจะมีความสุขแล้วนะคะไพ่พลังงานที่เด่นที่สุดขึ้นตรงกับไพ่พลังงานที่เลือก นะโอเคค่ะเรามาดูความในใจ อีกเพิ่มนะในสิ่งที่เขายังไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะบอกด้วยขอไพ่ฟังใจถอดใจเขาออกมาหน่อย เขาอยากจะบอกอะไรเห็นไหมคะคุณกับเขาอ่ะช่างเป็นเรื่องราวที่แสนจะ มหัศจรรย์ที่ ได้เขาเรียกว่าเรียนรู้กันมาร่วม ทุกข์ร่วมสุขกันมาถ้าไม่เคยบอกรัก ก็จะต้องบอกรักกันคงไม่สายเกินไปในการจะบอกรักเห็นไหมคะยิ้มสู้นะคะมีพลังงานที่ดีนะคะ โจโฉนะคะ แล้วไพ่บอกว่าคิงเหรียญหมายถึงความยิ่งใหญ่หมายถึงความมั่นคง นี่ก็เป็นองค์ รัชกาลที่9นะคะถ้าในภาพนะ คือความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเขารักท่าน ท่านคือทำให้เขามีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่ามีความสุขและมีความคิดถึงอนาคตมากๆอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะ สู้ไปด้วยกันกับท่านนะ ปัญหาอะไรก็ ร่วมกันฝ่าฟัน นะคะ เหมือนกับความรักมันไม่ใช่แค่ เรื่องของเงินหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก การดูแลกันอะดูแลด้วยใจอะนะคะ ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงอะนะคะ มันมีความสุขมากนะคะ บางครั้งเงินก็ไม่ตอบโจทย์ในทุกเรื่องของชีวิตนะคะ ความรักพลังงานความรักจะเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ทุกคนมีพลัง นะคะ เมื่อเขาบอกรัก ขึ้นมานะ ทุกคนจะมีความสุข ท่านจะมีความสุขนะ ไพ่เลแมนบอกว่า what's waiting for นะคะ แล้วก็ forgiving and learning นะคะ ก็อาจจะแปลในแง่ของความหมายในการดูแลนั่นแหละค่ะ การเยียวยา รักษาแผลใจท่านก็ได้ในช่วงที่เขาอาจจะ ละเลยท่านไปในช่วงที่แบบ เขามีปัญหาแล้วเขาก็ไม่ได้ มีเวลาให้ท่านอย่างเงี้ย นะต่อไปนี้ถ้าเขาจะเหมือนกับให้ ยกโทษ นะยกโทษให้กันยกโทษให้กันและกันนะคะแล้วเริ่มเรียนรู้กันใหม่นะคะความรักมันมีค่ามากพอที่จะเริ่ม รักกันแล้วก็บอกรักกันนะคะในที่สุดคนนี้บอกรักแน่นอนนะคะภาพรวมออกมาดีค่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ